สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ใน Super Stage Defense นะ อันนี้ก็เป็นอัปเดตที่สี่นะครับ ก็คืออัปเดตใหม่นะ วันนี้ครับผมจะมาบอกนะครับว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะ มาดูเลย อ่า อย่างแรกนะครับ มี tier ใหม่มานะครับ อย่างที่สองครับ buff buff game pass pass Titan นะ แล้วก็เอาเอา blade เอาเอาเหรียญตาใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็เอา เอาอ่าเหรียญตาเหรียญตาไอ้นั่นน่ะเหรียญตาที่ทำได้ได้ตัวละครใหม่ๆนะครับ แล้วก็ คอนเมที่ผมรีวิวไปล่าสุดเลยครับร่างไอ้ที่ตัวสองแสนอะร่างร่าง Empire นะครับ เวอร์อ่าเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวใหม่นะครับจะเป็น detail ตัว Ultra Titan Terracop อันนี้ก็จะเป็น Ultra Titan Terracop นะที่ต้องเติมนะครับนั่นแหละ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น เหมือนจะเพิ่ม damage Titan เดี๋ยว Terracop นะแล้วก็ damage Titan Terracop skill R เพิ่ม damage skill R R ให้กับ Titan Terracop นะทุกคน Titan Terracop เนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเริ่มปรับใหม่มากขึ้นนะทุกคนเหมือนจะ damage แรงขึ้นนะ แต่ให้ผมดูคร่าวๆแหละ แต่คลิปนี้ผมจะไม่สอนหาทุกตัวนะทุกคนผมจะไม่ได้สอนหาทุกตัวนะ ผมจะมารีวิวผมจะมาบอกเฉยๆว่าอัปเดตมีอะไรบ้างอะ แล้วก็แผนที่ทะเลทรายนะให้ทุกคนมานะ นี่ทุกคนทุกคนเห็นไหมมันจะมี เอ็น พี P บอกแล้ว เพราะปกติถ้าเราไม่ได้ซื้อมันทุกคนมันจะไม่มี P บอก แต่อันนี้มันคือมันมี P บอกแล้ว ถ้าซื้อมันมันก็จะมี P บอกเลย นี่ทุกคน แล้วก็เอ่อเอ่อก็จะแยกหมวดหมวด A B C อย่างนี้แล้วก็บอยบอยก็อยู่ข้างล่างนะคน แล้วก็ tier สองเนี่ยซื้อได้ต่อเมื่อห้า win นะทุกคนห้า win โอเค ก็จะมีอัปเกรดไททันอัปเกรดเอาไททันนะอัปเกรดเทเลคอปแล้วก็อัปเกรดลัดเทเลคอปแล้วก็กริชเทเลคอปแล้วก็อัปเกรดชาร์เปอร์อ่า Sharpshooter Terracop นะทุกคนแล้วก็อัปเกรด boombox นะทุกคน แล้วก็ไอสองตัวนี้ก็จะเป็นเทสลาทุกคนก็คือต้องเติมเทสลานะ แล้วก็ซื้อได้เลย โอเค แล้วก็ผมจะพาไปดูนะ เนี่ยไอตัวเนี่ย แต่ร่างหนึ่งก็เหมือนจะเปลี่ยนนิดนึงนะทุกคนก็เปลี่ยนเลือดเป็นห้าพันนะ ส่วน skill อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสองอันนี้ก็ยิงแล้วก็เพิ่มเกราะเหมือนเดิม Blaster ก็ยิงแล้วเหมือนจะแบบ สามลูกเหมือนเดิม แล้วก็ อันนี้ก็ปล่อยเป็นเดิมเหมือนเดิมนะทุกคนแค่เพิ่มเลือด นี่ทุกคน มันจะมีแขนปริศนาอยู่ตรงนี้ทุกคนปืนปริศนาอยู่นี่นะ แต่ผมค่อยมาสอนหาคลิปหน้านะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร โอเค แล้วก็อัปเดตก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน โอเคทุกคนก็ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนหานะทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย